สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน อืม ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ก็สามารถสลับได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูค่ะว่าชาวราศีเมษที่ผ่านมา คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Fool Six of Cups หกถ้วย Five of Cups ห้าถ้วย The High Priestess อืม King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า สำหรับชาวราศีเมษนะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ คือคุณ คุณค่อนข้างเป็นอิสระกับตัวเองนะ เป็นอิสระกับความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมามัน มันได้มีการถูก ถูกปลดปล่อยไปแล้วอะ แล้วคุณก็ ก็เป็นอิสระในตัวคุณ ไม่ได้ยึดกับอะไร ไม่ได้ติดกับใครหรืออะไรแบบเนี้ย คือเขาเรียกอะไรอะ ที่ผ่านมาคุณก็ใช้ชีวิตอยู่กับตัวคุณ อยู่ อยู่ด้วยตัวคุณ มีอิสระที่อยากจะทำอะไรก็ได้ อยากจะไปไหนก็ไป อยากจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย ที่ผ่านมาค่อนข้างอิสระนะคะ แต่คุณอะไม่รู้นะ ยังคงมีความนึกถึง ยังคงมีความคิดถึง คนเก่าๆ คนที่เคยรู้สึกดี คนรักเก่า คนในอดีต ยังคงคิดถึงเขานะ ยังคงนึกถึงอยู่ตลอดเวลา นึกถึง นึกถึงในแบบว่า คนคนนี้เคยทำให้เสียใจ คนคนนี้เคยทำให้ผิดหวัง คนคนนี้เคยทำให้ ให้ความสัมพันธ์มัน มันไปต่อไม่ได้ คนคนนี้ทำให้ ทำให้คุณเจ็บ และเสียความรู้สึกอะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าคิดถึงอะนะ มันคิดถึงในแบบเนี้ย คิดถึงในเรื่อง ในเรื่องที่เสียใจ คิดถึงในเรื่องที่เศร้า คิดถึงในว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันจบ ทำไมถึงไม่สามารถไปต่อได้กับคนคนนี้ ทั้งๆที่ก็รู้สึกรัก รู้สึกดีอยู่ แต่ความสัมพันธ์ทำไมมันไปต่อไม่ได้ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น หรืออะไรแบบเนี้ย ยังคง ยังคงนึกถึงนะคะ ความรู้สึกที่มีอยู่ยังคง ก็ยัง ก็ทั้งคิดถึงและทั้งแบบเหมือนถามตัวเองอะ น้อยใจตัวเอง น้อยใจใน ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น้อยใจในโชคชะตา น้อยใจใน ในความสัมพันธ์ว่าทำไมอ่ะ ทำไมถึงต้องผิดหวัง ทำไมถึงต้องเสียใจนะคะ คุณยังคงคิดถึงเขาอยู่ค่ะ คิดถึงคนคนนี้อยู่ คนในอดีต คนที่เคยคุย ความรู้สึกของคุณเนี่ย ที่คิดถึงเขา ที่ที่รู้สึกอยากอยากคุยหรือยังคงเก็บความทรงจำกับเขาไว้เนี่ย คุณยังเก็บไว้ในใจอ่ะ มันยังเก็บไว้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกที่แสดงออกมา คือคุณเป็นอิสระ คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะคุยกับใครก็ได้ คือภายนอกอะคือ คือพริ้วมากอะ พูดไงดีอะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง จะทำอะไรก็ได้นะคะ ดูเป็นคนที่แข็งแกร่ง ดูเป็นคนที่ ที่สตรองอะ ดูเป็นคนที่ ไม่ ไม่ได้จมกับอดีต คุณดูเหมือนคนแบบนั้นนะ แต่ <laughs> ความรู้สึกของคุณข้างในอ่ะ คุณยังนึกถึงคนเก่าๆ ยังนึกถึงคนคนนั้นอยู่เลยอะ ยังคิดถึงเขาอยู่เลย ยังคงมี feeling ของการที่แบบ มันเสียใจอ่ะ มันเสียความรู้สึก ได้แต่ถามตัวเองว่าทำไม ทำไม ทำไมถึงจบ ทำไมถึง ถึงไม่สมหวัง มันเป็นแบบเนี้ย แต่ภายนอกที่คุณแสดงออกมา คือคุณไม่เป็นอะไร คุณไม่รู้สึก คุณไม่รู้สึกเจ็บปวดให้ใครเห็นอะ คุณไม่แสดงออกความรู้สึกที่อ่อนแอให้ใครเห็นเลย คุณแสดงออกแต่ว่าไม่เป็นไร จบก็จบไป เริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามา เดี๋ยวก็ได้เจอคนดีๆ อืม คุณแสดงออกให้คนภายนอกเห็นคุณแบบนั้น ขอดูหน่อยนะคะว่าคนที่ชาวราศีเมษนึกถึง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Ace of Pentacles แปดเหรียญ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า The World คนที่ชาวราศีเมษนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อืม เขาคนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูก ถูกปิดกั้นเหรอ หรือถูก หรือต่อต้านความสัมพันธ์ หรือถูกปัดความสัมพันธ์ หรือเขาคนนี้เป็นคนที่ปัดความสัมพันธ์ออกไปอะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะ ไม่รู้นะ เขาก็ยังรู้สึกดีอยู่นะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้หรือที่เป็นอยู่อะ มันมีแต่ มันมีแต่การปิด มันมีแต่การ เขาเรียกอะไรอะ มันมีแต่การปก ปกป้องตัวเองเหรอ ปก ปกป้องออกไป ปัดออกไป ถูก ปฏิเสธออกไป หรือว่ามัน มันเหมือนกับว่ามัน มันต้องไฟอ่ะ มันต้องเหนื่อย ความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะแบบ มันจะเหนื่อยนะ มันจะต้องถูกปฏิเสธนะ มันจะต้องสู้นะ มัน มันจะต้องใช้ความสามารถในการเข้าพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคนคนนี้ เขายังคงมีความรู้สึกที่ที่ยังรักและรอ ยังนึกถึง ยังคิดถึงอยู่ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ อยาก อยาก อยากเริ่มความสัมพันธ์กันใหม่ อยากพูดคุยกันใหม่ ความสัมพันธ์ที่จบไป อยากเริ่มใหม่จังเลย อะไรที่จบไปแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ให้มันดี อยาก อยากมอบความสัมพันธ์ที่ดี เพราะว่ายังรู้สึกดีอยู่ ยังเป็น ยังเป็นคนที่ถือถ้วย ยัง ยัง ยังถือคนคนนี้ไว้อยู่ ยังคง ยังคงรอคอยคนคนนี้อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะถูก ถูกปฏิเสธ หรือว่าถูกปัดความสัมพันธ์ไปแล้ว หรือว่าเขากลายเป็นคนที่ดูเหมือนว่าคนคนนั้นไม่ต้องการแล้ว หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ยังคงนึกถึงและอยากเริ่มต้นใหม่อยู่ อยากพัฒนาความสัมพันธ์อะ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปต่อแบบเรื่อยๆ ไปแบบค่อยเป็นค่อยไป ไปแบบช้าๆ แต่ว่า แต่ว่าไปด้วยความรู้สึกที่ดีอ่ะ อืม คนคนนี้ไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์ แต่เหมือนแบบว่าเขาอยาก เขายังอยากคุยต่อนะ เขายังอยากพูดต่อนะ เขายังอยากมีความสัมพันธ์ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ต่อนะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยขอไปเรื่อยๆได้ไหม ค่อยๆคุยกันได้ไหม คุยกันไปด้วยความรู้สึกที่ดีไปเรื่อยๆได้ไหมนะ เริ่มต้นกันใหม่ คุยกันแบบเรื่อยๆได้ไหม ค่อยๆไปได้ไหม อะไรแบบเนี้ย แต่มันเหมือนกับว่าเขา เขาถูกปิดกั้นอะ เขาเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง หรือพยายามที่จะคิดอยู่ว่าจะไปเริ่มต้นด้วยวิธีไหน จะไปเริ่มต้นอย่างไร จะทำอย่างไรอ่ะ อืม คนคนนี้อาจจะคิดช้านิดนึงนะ อาจจะคิดหลายสเต็ปนิดนึง หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาต้องการนะ เขายังไม่อยากรีบร้อนอะไร เขาอยากไปเรื่อยๆ แต่อีกฝ่ายนึงอาจจะปิดใจเขาไปแล้ว อาจจะไม่ได้ทำเหมือนว่าต้องการเขาแล้ว หรืออะไรแบบนี้ค่ะโอเค ขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม สถานการณ์ความรักของชาวราศีเมษเป็นอย่างไร มาดูกัน เอ่อ Two of Pentacles สองเหรียญ The Hangman เอ่อ Ace of Wands นะคะ แปดไม้เท้า Ace of Cups หนึ่งถ้วย The World ในช่วงของเดือนกรกฎาคม หกสาม นะ ชาวราศีเมษคุณจะ คุณจะอยู่ในเหตุการณ์หรือสภาวะ ของการลังเล ของการที่ต้องเลือก ของการที่จะต้องตัดสินใจ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะ คุณจะคิดหนักมากๆนะ ในความสัมพันธ์ เพราะว่า มันจะมีความสัมพันธ์ สองความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเลือก คุณพยายามที่จะคิดอยู่ คนหนึ่งก็เป็นคนที่เป็นคนในอดีต เป็นคนที่เคยจบกันไป ส่วนอีกคนนึงเนี่ย อาจจะเป็นคนใหม่ๆที่กำลังพูดคุยกับคุณอยู่ แล้วเขารู้สึกดี และเขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณอะ เขาอยากพูดคุยกับคุณอะ เขาอยากไปต่อกับคุณ มันจะมีการสื่อสารของคนสองคนที่เข้ามาในช่วงของเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นคนเก่าๆที่อยากเริ่มต้นใหม่ ที่อยากพูดคุยกับคุณ กับคนใหม่ๆ ที่ก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะ มีความรู้สึกดี อยากมอบ อยากมอบรัก อยากมอบความสัมพันธ์ แต่ดูแล้วเหมือนกับว่า อาจจะเป็นอีกแบบนึงนะที่คุณลังเลในการที่จะตัดสินใจ กลับไปคบกับคนเก่าดีไหม หรือจะอยู่ด้วยตัวเองก่อน หรือ หรือยังไงดีอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน เหมือนคุณพยายามที่จะคิดอะ เพราะว่า คิดหนักมากเลยกับคนคนนี้ กับคนในอดีต ที่เขาเข้ามาแล้วเขาแบบว่าอยากจะมาขอโอกาส เริ่มต้นใหม่กันได้ไหม คุยกันใหม่ได้ไหม หืม แบบว่าคิดถึงนะ อยากคุยอะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม รู้สึกดีอะ อยากคุย รักนะ และคิดถึง แต่คุณลังเลมากเลย คุณลังเล คุณ คุณไม่แสดงออกอะไรใดๆ เพราะว่าคุณกำลังที่จะคิดอยู่ คุณกำลังที่จะตัดสินใจอยู่ว่า คุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณจะคิดหนักมากนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม คุณจะพยายามหาคำตอบที่ ที่มันดีที่สุดอะ ที่มันดีที่สุดกับความสัมพันธ์ ที่มันดีที่สุดกับคุณ ที่มันจะไม่ทำร้ายคุณภายหลัง ที่ ที่มันจะทำให้ ให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ได้อย่างถูกต้องและดีจริงๆ คุณพยายามที่จะคิดและ และชั่งใจอยู่ว่า ให้โอกาสดีไหม ไปต่อกับคนคนนี้ดีไหม หรือ ฉันควรที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ ที่พร้อม จะให้ความรักกับฉัน ที่พร้อม จะดูแลฉัน ที่พร้อมจะ จะก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคง นะ ลังเลนะ ลังเลนะ อ่ะ คิดไป คิดไป ขอดูหน่อยนะคะว่า เออเออ คนที่ชาวราศีเมษนึกถึงอะค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม หกสาม สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร มาดูกัน The Magician The Tower เหรียญซับซ้อนหนึ่งดาบ อ่า Ten of Cups สิบถ้วย The Death คนที่ชาวราศีเมษนึกถึงนะ คนคนนี้ เขา เขา เขาทำดีที่สุดนะ เขาพยายามที่สุดแหละ หรือว่า คนคนนี้เป็นคนที่ถ้าเขาต้องการอะไร หรือถ้าเขาอยากจะได้อะไร ต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน คนคนนี้ เขาก็สุดเหมือนกันอะ ถ้าเขาอยากได้เขาก็จะเอา ถ้าเขาอยากได้เขาก็จะทำทุกอย่างเหมือนกันเพื่อ เพื่อให้ได้อย่างที่เขาต้องการนะ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ด้วยวิธีไหน จะต้องใช้ไม้เท้า หรือจะต้องใช้ดาบ หรือจะต้องใช้ถ้วย หรือต้องใช้เหรียญ เขา เขาก็จะใช้อ่ะ เขาก็จะใช้มัน มีวิธีอะไรที่เขาจะทำได้ เขาจะทำเพื่อให้ได้อย่างที่เขาต้องการ เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์อย่างที่เขาอยากให้เป็นนะคะ แต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคม หกสาม เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนคนนี้คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คนคนนี้จะเจอเหตุการณ์ที่ ที่แบบเกิดขึ้น อย่างกระทันหันอะ บางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นกับเขา เหตุการณ์บางอย่างจะเกิดขึ้นกับเขาอย่าง อย่างกระทันหันโดยที่เขาไม่ได้ตั้งตัวเลยอะ ดูแล้วมันเหมือนมันมีการเหมือนจบอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ย อ่า คุณตกใจขอโทษนะคะ เสียงดังไปหน่อย คุณจะตกใจนิดนึง คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่าง อย่างกระทันหันฉับพลัน ซึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่ได้คาดคิดอะ แต่มันเป็นการ มันเหมือนกับว่ามันเป็นการจบแบบกระทันหันของอะไรบางอย่างอะ สิ่งที่เขาจะเจอนะ คือมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนมันถูกตัดสินใจอย่างฉับพลัน ตัด ตัดสินใจอย่าง อย่างไม่ได้คาดคิด แล้วมันมีการจบความสัมพันธ์กันไป กับใครก็ไม่รู้อะ แต่ แต่มันมีการจบแบบกระทัน กระทันหันอะ แล้ว ด้วยความที่เขาตัดสินใจอะ ด้วยความที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากการที่เขาตัดสินใจอย่างกระทันหันอะ อืม ประมาณเนี้ย จบความสัมพันธ์ไปอะ แล้ว เหมือนเขาเลือก เหมือนว่าเขาเลือกสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เป็นความสุขของเขา สิ่งที่มันเป็นสิบถ้วยของเขาอะ อืม ไม่รู้อะ หรือคนคนนี้ ตัดสินใจอย่าง ฉับพลันเลยว่าเขาเลือกที่จะจบ กับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์หนึ่งเพื่อที่จะเลือก คนที่เป็นสิบถ้วยของเขา หรือคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวของเขา หรือคนคนนี้เลือกครอบครัวของเขาอะ อืม นะ มันเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่เขาจะต้องเจอ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่กระทันหันแล้วมันต้องตัดสินใจที่จะจบ แล้วต้องเลือก หรือเขาเลือก สิบถ้วย เขาเลือกความสุข ของเขา เขาเลือก ครอบครัวของเขา เขาเลือกคนที่เป็น เป็นคนรัก เป็นครอบครัวของเขาอะ อืม เป็นประมาณเนี้ย อืม ขอดูหน่อยนะคะว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีเมษ มาดูกัน The Justice Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบ The Fool Ask your angel Choose the new direction Don't stop อืม สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากแนะนำชาวราศีเมษนะคะ คุณอะ คุณต้องการ คุณต้องการความชัดเจนนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อะ คุณต้องการ อะไรที่มันเท่าเทียม คุณต้องการความรักที่ ไม่ถูกเอาเปรียบ ความรักที่มัน ที่มันเท่าเทียมกัน ที่มันยุติธรรมต่อคุณและเขา ยุติธรรมทั้งสองฝ่าย คุณต้องการความรักแบบเนี้ย คุณต้องการความรักที่ ไม่ทำร้ายคุณ ไม่ทำให้คุณเจ็บ ไม่ทำให้คุณเสียความรู้สึก หรือ ถ้าให้เท่าไรก็ต้องได้มาเท่านั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณต้อง เนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ย แค่นี้มันทำไมมันยากจังกับการที่จะมีความสัมพันธ์แบบเนี้ย ทำไมมันลำบากลำบาก สิ่งที่ไพ่อยากบอกเลยคือ คุณน่ะ อยากให้คุณถาม เขาเรียกอะไรอะ ถามกับ แองเจิลเหรอ ถามเทวดา ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่คุณนับถือ ถามนางฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณ คุณเคารพหรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอะ คุณ คุณมีสิ่งอะไรที่ยึด ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณบ้างไหม คุณ คุณลองถามเขาหน่อยสิว่า คนคนนี้ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาสามารถได้ความยุติธรรมกับคุณได้ไหม เขาสามารถให้ความรักที่ชัดเจน ให้ความรักที่มั่นคงกับคุณได้ไหม อืม ถ้าคุณถามตัว ตัวคุณเองแล้ว แต่คุณรู้สึกว่า ความรักมันมีมากกว่า กว่าความถูกต้อง หรือ สิ่งที่ถูกที่ควรหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณยังหาคำตอบนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ แต่คุณอะถาม ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเพิ่มไหมว่า ทางออกที่คุณควรจะได้รับอะหรือสิ่งที่คุณควรจะทำอะมันคืออะไร ถ้าคุณทนหรือว่าถ้าคุณยังต้องการมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตแล้ว เขาจะให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วยุติธรรมกับคุณได้ไหม อืม ก็ก็ลองถามลองถามดูนะคะ พยายามที่จะใช้สติแล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจแล้วกันนะ อืม สิ่งที่ไพ่อยากบอก แต่ดูแล้วเนี่ย feeling นะ เหมือนคุณอยากเขาเรียกอะไร คุณอะมีความเขาเรียกอะไรนะ ด้วยความที่คุณต้องการความรักที่ชัดเจนอะแล้วคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์เหมือนกัน คุณเป็นคนที่จริงจังอะในช่วงของเดือนกรกฎาคม หกสาม คุณจะเป็นเหมือนเหมือน Queen of Swords เลยนะ feeling ของคุณนี่คือ ถ้าตัดสินใจได้หรือว่าถึงช่วงเวลาที่คุณคิดได้ปุ๊บอะคุณก็จะตัดสินใจที่จะทำสิ่งนั้นทันที ดูแล้วนะ คุณคงจะต้องเลือกทางใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะ คุณเลือกที่จะตัดสิ่งเก่าๆ หรือสิ่งที่ที่ไม่สามารถให้ความยุติธรรมกับคุณได้ คุณเลือกที่จะตัดสิ่งนั้นออกไปอ่ะ กรกฎาคมคุณจะสตรองนิดนึงอ่ะ ถึงแม้ว่าจะคิดแล้วคิดอีก พยายามที่จะคิดหรือหาคำตอบแล้ว แต่สุดท้าย คุณจะสตรองแล้วคุณจะตัดสินใจได้เลยว่า อืม ฉันเลือกทางใหม่ ฉันเลือกสิ่งใหม่ๆ ฉันเลือกคนใหม่ๆ ที่พร้อมจะดูแลฉัน ฉันเลือกที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ เข้ามาประมาณเนี้ย สิ่งที่ไพ่อยากบอกนั่นแหละ เริ่มต้นใหม่ อย่าหยุดที่จะ แน่ อย่าหยุด <laughs> don't stop อย่าหยุดที่จะ ที่จะเริ่มต้นกับตัวเอง อย่าหยุดที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นๆ อย่าหยุดที่จะสร้างอิสระให้กับตัวเอง เรา เราไม่ใช่คนที่จะต้องมา มาจมอยู่กับใครแค่คนคนเดียว จมอยู่กับความสัมพันธ์ที่ ที่มันร้ายๆ ที่มันไม่โอเค ไม่จำเป็นค่ะ ตัวคุณนะคุณตัดสินใจได้ ไพ่บอกเลยว่าเริ่มต้นใหม่เลย อย่าหยุด อย่าหยุดที่จะไปต่อ อย่าหยุดที่จะเดินหน้าต่อ อย่าหยุดที่จะ ที่จะพัฒนาตัวเอง และมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะคะ อย่าหยุดนะจ๊ะ ขอดูหน่อยนะคะว่าราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคม หกสาม มาดูกัน Fire ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ลิบราราศีตุล จูปิเตอร์ราศีธนู โอเค เมษสิงห์ธนู ตุล แอนธนู โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามช่องนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย